สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าแหม่มมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้แตงของเราติดผลดีแล้วก็มีลูกดกนะคะ ดูสิคะ แล้วก็ขนาดของแตงก็จะสวยแล้วก็เขาเรียกยังไงมีความสมบูรณ์นะคะ PhaMam ปลูกใส่กระถางนะคะ ที่เป็นกระสอบ เอาจับรวมกันหกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนถ้ามีกระถางใบเล็กเราก็สามารถปลูกได้ทีละต้นนะคะ อันนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็มันก็จะดูแลง่าย ดูสิคะ และยอดเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่เหมือนกับเราปลูกลงดิน ทั่วๆไป แต่นี่ดีตรงที่ว่าเราดูแลง่ายนะคะ โอเค ทีนี้มาดูนะคะ เทคนิคที่ PhaMam ทำแล้วมันจะทำให้แตงของเราติดลูกได้ดีนะคะ อ่า PhaMam ให้ดู อันนี้เลย เนี่ยค่ะ ข้างบน ข้างบนที่ติดลูกเล็กๆ อันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ PhaMam ให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแขนง นะคะ อ่ะ มันจะดึงยากนิดนึง มันอยู่ด้านลึกนะคะ แตง อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ PhaMam ให้ดู อันนี้ อ่า เนี่ยคือแขนง อันนี้นะคะ แขนง ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราดึงออกได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ข้อดีของการที่เราดึงแขนงออกเนี่ย มันจะเป็นการเปิดตา ของแตง ให้ออกตลอดนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาติดลูกแบบ ไล่เป็นข้อๆไปได้เลย ค่ะ นะคะ นี่คือเทคนิคที่ PhaMam ทำแล้วก็ได้ผลดีมาก แตงเวลาที่เราดูมันจะมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้ ข้อดีของตัวผู้ก็คือมันจะเป็นการล่อแมลง ให้มาช่วยในการผสมพันธุ์ให้กับแตงตัวเมียของเรานะคะ นี่คือข้อดี โอเค ค่ะ PhaMam ก็ขอจบเคล็ดลับในการทำผลดกของแตงไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆมองว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงๆ PhaMam ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็รบกวนช่วยแชร์ นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นทั่วๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ